ตอนนี้เราผลิตมากสุดต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คะ
10-20 ตันประมาณนี้ครับแล้วแต่ช่วง
ถ้าตีเป็นมูลค่าค่ะ10 ตัน 20 ตันเนี่ยถ้าคิดเป็นจำนวนเงินอยู่
อยู่ในช่วงหลักล้าน
ค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะโบก็อยู่กับคุณนิกนะคะเจ้าของธุรกิจสลิดกันนะคะสวัสดีค่ะคุณนิก
สวัสดีครับ
อันนี้คือเป็นสินค้าของแบรนด์เราทั้งหมดเลยใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะคุณนิกค่ะ
ขั้นแรกก็จะเป็นแดดเดียวก่อนนะครับทำเค็มมาแล้วตากแดดมาแล้วแล้วก็มาแพ็คสุญญากาศก็จะมีเป็นปลาสลิดไข่ปลาสลิดแพ็คครึ่งโลอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีแบบเป็นแล่เนื้อเป็นเนื้อล้วนแล้วก็จะมีปลาอื่นอย่างเช่นปลานิลปลาดุกปลาช่อนประมาณนี้ครับ ถัดมาก็คือแปรรูปก็จะมีเป็นทำเป็นเนื้อปลากรอบสุดท้ายจะเป็นน้ำพริก
ทำไมถึงเลือกเป็นปลาค่ะ
เราก็ดูหลายอย่างพืชสัตว์มันมาเอะใจที่ปลาสลิดตรงที่คุณพ่อเนี่ยเขาจะต้องขับรถพาคุณยายไปซื้อปลาสลิดซื้อทีละ 40-50 โลมาแจกยายจะต้องเป็นคนไปคัดมาเองเราก็เลยมองว่าปลาสลิดมันมีมูลค่านะมันมีจุดขายมี character ที่ชัดเจนโดดเด่นแล้วด้วยกระแสเกษตรอุตสาหกรรมณตอนนั้นบวกกับการต่อยอดเรามองว่าถ้าเราทำให้คุณภาพดีไปเลยส่งออกได้ไปเลยมันเป็นเหมือนอีกอาชีพหนึ่งไปเลยไม่ได้แค่มองแค่เลี้ยงลงทุนแล้วเราก็มองว่า character ปลาสลิดมันน่าจะดันไปได้นะ
ตอนนี้เราผลิตมากสุดต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คะ
10-20 ตันประมาณนี้ครับแล้วแต่ช่วง
ถ้าตีเป็นมูลค่าค่ะ10 ตัน 20 ตันเนี่ยถ้าคิดเป็นจำนวนเงินอยู่
อยู่ในช่วงหลักล้าน
แล้วอะไรคือจุดเด่นของสลิดกันของเราที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องมาซื้อกับเราอะค่ะ
เหมือนเราทำให้คนในครอบครัวนะเพราะโจทย์เริ่มต้นก็คือคุณพ่อเขาอยากทานอะไรที่เขามั่นใจตอนแรกเราก็ทำพรีเมียมออกมาเลยแต่ณตอนนี้เนี่ยเราก็ทำหลายเกรดขึ้นกับลูกค้าอยากได้
เดี๋ยวให้คุณนี้ช่วยเล่านิดนึงค่ะตอนนี้เราถึงกระบวนการทำขั้นตอนไหนแล้วคะ
อันนี้จะเป็นแพ็คถุงแล้วก็เอามาซีลหลังจากที่เราตากมาเรียบร้อยลูกค้าเขาจะให้แพ็คเป็นถุงละ1ตัวแล้วก็มาแพ็ครวมเป็นถุงละโลอีกทีหนึ่ง
แบบนี้ค่ะราคาเท่าไหร่
อย่างอันนี้ก็ถ้าขายปลีกก็อยู่300กว่าบาท
ตอนนี้เรามีทำ OEM ได้ไหม
ใช่ครับก็จะมีรับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
แล้วแบบนี้ค่ะเก็บได้กี่วันอะ
หลังจากนี้เสร็จปั๊บเขาก็จะต้องไปเข้าฟรีซก็อยู่ได้6 เดือนถึง1 ปี
แล้วเรามีแบบส่งออกต่างประเทศด้วยไหมคะหรือว่าเราส่งแค่ในประเทศไทยอย่างเดียว
มีส่งบ้างครับณตอนนี้แล้วก็กำลังเพิ่มประเทศไปอีก
เราเคยส่งให้ประเทศอะไรบ้าง
ที่เคยส่งก็จะมีดูไบมีออสเตรเลียอเมริกาอังกฤษมาเลเซียฮ่องกงอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วคุณนี่คิดว่าเป้าหมายของสลิดกันเนี่ยคืออะไรคะ
ต้องการจะผลิตของพรีเมียมออกมาในวงการนี้เราจะเป็นเจ้าที่ผลิตปลาแบบเกรดพรีเมียมออกมาลูกค้ามองหาปลาที่สะอาดสดแล้วก็คุณภาพดีไว้ใจได้ว่าเราใส่ใจรายละเอียดนะมาถามเราได้
แล้วราคาของเราเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นอย่างปลาสลิดก่อนนะครับแดดเดียวก็จะมี100กว่าถึง300กว่าปลาอื่นก็ลดหลั่นราคาไป
แล้วอะไรคือความท้าทายของการทำธุรกิจเนี้ยค่ะ
ธุรกิจนี้มีคนทำมาก่อนแล้วเรามาเหมือนแทรกตัวในตลาดตอนแรกเราก็มองว่าเป็นจุดที่เราจะแทรกตัวแล้วเป็นเหมือนจุดเด่นของเราได้ความยากมันอยู่ที่การยืนระยะแล้วก็เรายังสามารถไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ตอนที่เราทำแรกๆค่ะเราเป็นหน้าใหม่อยู่แล้วคุณนิกทำยังไงให้ลูกค้ารู้จักเราแล้วตัดสินใจมาซื้อของเรา
ผมเน้นเรื่องความสดสะอาดคุณภาพแล้วก็เรามีความรู้ตั้งแต่แหล่งที่มาผลิตถึงมือลูกค้าเรากำลังนำเสนอรูปแบบใหม่ให้เขาดูมันก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่เขารู้สึกว่าอันนี้ตอบโจทย์เขา
แล้วคุณนิกมีเคล็ดลับหรือว่ากลยุทธ์อะไรไหมคะที่ทำให้เราเนี่ยทำธุรกิจประสบความสำเร็จอะ
ถ้ามุมผมนะผมว่าเราต้องรู้จริงรู้ว่าปัญหาจริงคืออะไรสถานการณ์ณตอนนี้มันคืออะไรแล้วก็เราจะได้เหมือนแก้ได้ถูก
ให้คุณนิกฝากช่องทางการติดต่อสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาซื้อปลาสลิดแปรรูปของเรานะคะหรือว่าอยากจะมาทำ OEM รับทำแบรนด์กับเราเนี่ยค่ะ
Facebook Instagram นะครับเสิร์ชว่าสลิดกันสลิดตรงตัวแล้วก็กันกอไม่กาดนออย่างนี้เลยนะครับก็จะขึ้นเลยแล้วก็ถ้าเป็น Line แอดก็จะมีแอดนำหน้าแล้วก็สลิดกันไทยแลนด์เป็นภาษาอังกฤษ SALIDKHAN แล้วก็ไทยแลนด์แล้วก็จะเป็น Shopee Lazada แต่ละช่องทางก็จะมีเบอร์ติดต่ออีกอะไรอีกครับ
สำหรับวันนี้โบต้องขอขอบคุณคุณนิกมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะส่วนเทปหน้านะคะโบจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจอะไรนั้นนะคะต้องคอยติดตามกันค่ะส่วนวันนี้โบกับคุณนิกขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Smart SME TV ด้วยนะคะ